น้องอ้วนดำนะคะเราอ้วนขาว
เอ อ ปกติน้องจะอ้วนเขียวนะ โอ้ เราสั่งไปสองอย่างโอ้ดู ตัวใหญ่มากเลยที่รักเท่ามือเลยอ่ะ นี่คือตรงที่จอดรถเรานะเนี่ย โอ้ นี่คือภาพบรรยากาศหน้าที่พักของเรานะครับ ฮัลโหล Sundance Resort ที่จอดรถ parking ในละแวกนี้ก็จะมีที่พักหลายที่นะครับ
ห้องเรา
เมื่อวานมาถึงดึกไม่ได้รีวิวเลยบรรยากาศดีนี่คือทะเล ฝั่งโน้นคือทะเล
ทะเลฝั่งโน้นนะคะ
ครับแปซิฟิก เราพักที่นะ
Sundance
Sundance รีสอร์ท
นะคะ อยู่ห้องชั้นสอง
นะครับ สองศูนย์สี่อันนั้นคือล็อบบี้ด้านบน
บี
คือที่เนี่ยเขาจะพนักงานเริ่มให้บริการคือแปดโมงถึงสองทุ่ม
แปดโมงถึง อือหือ
นะ
ถ้ามานอกเหนือเวลานี้ต้องบอกเขาก่อนนะคะ
ต้องเช็คอินให้ทัน ต้องต้องแจ้งเขา แล้วก็สองทุ่มเขาจะล็อกเลย ล็อกเสร็จก็มีคีย์การ์ดให้
ใช่ มีคีย์การ์ดใช่
แล้วก็มีออนเซ็น
มีห้องใช่ มันเป็น
ออนเซ็น
ห้องแต่ห้องห้องนี้ใหญ่มาก
แยกชายหญิง
แต่ไม่มีห้องน้ำแบบอาบน้ำนะคะ แต่มีห้องน้ำที่ อันนี้เป็นห้องนอนของเรา
มีห้องส้วม
มีห้องส้วม ใช่ มีเคาน์เตอร์บาร์นิดหน่อย ตึ้งตึ้ง ห้องน้ำอยู่ในตัวแต่ว่าไม่อาบน้ำไม่ได้นะคะ ก็คือแปรงฟันล้างหน้าอะไรได้ แล้วก็ค่อยไปใช้ออนเซ็นนะคะ มีรองเท้าให้ รองเท้าใส่ข้างในให้นะคะ ครบครัน โอเค ใครสนใจก็มาได้นะคะ มี ระเบียงออกไปได้ด้วย
Morning นะฮะ from Pacific ทะเลอยู่นู่น เมื่อคืนมามองไม่เห็นอะไรเลยมืดฝนตกด้วย ฝนน่าจะหยุดประมาณ ตีหนึ่ง อ่า อ่านู่นไงที่เราจะไปที่รัก <laughs> มามาถูกถูกหน้าแล้วน่าจะได้ได้เห็นแบบเขียวเลยนะฮะวีคที่แล้ว เพิ่งเผาไป อืม เมลเทนอะไรโอโอมูอะไรสักอย่างเนี่ยครับ เดี๋ยว <laughs> จำไม่ได้ โอ้สวยมากเลยอ่ะจากมุมเนี้ยเยี่ยมไปเลยครับ ถือว่าเป็นตำแหน่งห้องที่ดีนะ
ไฮอะไรเงี้ย <laughs> อันนี้เป็น breakfast ของเรานะคะ โอ้โหเขาถือมาให้เป็นบาสเกตน่ารักมากเลย
คือ
เราต้อง
ตอนแรกเขาบอกเราว่า
ให้ไปกิน restaurant เนาะ
ใช่เออใช่แต่ว่าเราจะออก เราบอกว่าเราจะออกประมาณ
เราจะออก ก่อนแปดโมง
ประมาณแปดโมงเขาก็เลย
แต่อาหารเช้ามีแปดโมง
เออเขาเลยเตรียมมาให้นะครับ
โอ้ ยมันเป็นเบนโตะค่ะทุกคน
เดี๋ยวชิมมีอะไรบ้าง
เราจะ
อ๋อไข่
ใช่ วันนี้คือเราสั่งเป็น Japanese เนาะ Japanese breakfast นะ
ใช่ มีให้เลือกสองแบบอ๋อโอ้
คนไง
อ๋อใส่กับข้าวข้าว
แล้วเสร็จเป็นโอ้โห
อือหือโอ้
น้ำซุป
ซุปร้อนมาก อืม
อืม ว้า
อืม
ว นี่ โอเค ในนี้มีอะไรคะ
ครับ
อ่ากาแฟของหวานด้วยพุดดิ้ง
พุดดิ้ง
น่ารักจังเนาะ
ยำเป็นน้ำส้ม มีซอส
อืม ร้อนน่ารักจังอืม
มีกาแฟแน่เลยแก้วกาแฟ
นะคะ
ลงมือกันเลย หน้าตาอาหารเช้าของเราครับเสิร์ฟถึงห้อง
ปึ๊บ
ก็ข้อดีของ Google Translate นะครับเราคุยกันผ่าน Google Translate อ๋อไข่ดิบเหน็บข้าวปะ
กินกับข้าวแน่เลย
อ๋อโอเคน่ากินจัง ลุยเลย
ดูเลย อิตาดาคิมา
จะกิน
กินกันนะคะ
ใจ
เอา
ที่พักอะไรนะสองพันกว่าปะถ้าจะไม่ผิด
ดีที่พักดี อืมพันเก้าหรือสองพันอ๋อที่ลดลดราคา
เหรอเออประมาณนั้นนะ มีส่วนลด โอเครีวิวแบบรวดเร็ว
รีวิวเร็ว
อ่าเจอกัน
เจอกัน แฮ่
ตอนนี้เรากำลังจะไปที่ภูเขาชื่ออะไรนะที่รัก
ภูเขา มิตโอมุรุ
มิ
โอมุรุ
โอมูรุ โอ้ทางเมื่อคืนฝนตก เช้าอากาศดีเลยที่รัก <laughs> มาดูน้อนนะครับ
มาดูน้อง น้องอ้วนดำนะคะเราอ้วนขาว
เอ อ ปกติน้องจะอ้วนเขียวนะ <laughs> นี่เป็นน้ำตาลเขาเพิ่งเผา ก็มาดูกันครับด้านใน
ค่าขึ้นเท่าไหร่ ขึ้น
นี่ไง ขึ้นลง individual เจ็ดร้อยครับ
อืม
อืมสองคนก็พันสี่ไป ขึ้นไปกัน อ๋อเขาไม่ให้ขึ้นเหรอ เปิดเก้าโมงฮะเรามาถึงไวไป แต่เราไปที่อื่นดีกว่า ก็นึกว่าอยู่ว่าใครขึ้นไปเขาขึ้นไปเช็คทำความสะอาด แล้วก็เช็ดทำทำไมชุดน่ารักจัง <laughs> ถ่ายรูปน้องไว้ยัง
อ่ายังเลยถ่ายด้วยกันด้วยกันไหมถ่ายรูปคู่กัน
ได้ได้กันโอเคโอเคที่รัก
ถ่ายตรงนี้ก็พอมั้งตรงนี้ก็สวยแล้วหนึ่งสองค่ะ
ได้ครับ โอเค นี่ครับ กลับครับไปที่อื่นต่อ <laughs> มาเช้าครับมาเช้ามาดูบรรยากาศเฉยๆดี ก็ดีนะ น่ารักดี มาเที่ยวได้ครับแต่แนะนำคือเก้าโมงค่าขึ้นเจ็ดร้อยเดี๋ยวเราปักหมุดไว้ให้นะ แต่ละที่บ๊ายบาย <laughs> บ๊ายบาย เอ่ออันนี้ lighthouse อ๋อ นี่ไงที่รัก โอ้โหมาเร็วมาเร็วมาเร็ว คือเอาจริงนะครับ ต้องขอโทษด้วยที่เราไม่รู้จักชื่ออ่ะ คือดูดูมานะ ไม่ใช่ไม่ดู
โนนี่ไง
เออ นี่ โอ้
อุ้ยสวย
โอ้ สวยมากเลย โอ้โห Suspension Bridge อ่า สวยจัง มีที่ดำน้ำด้วยเหรอ ดำน้ำ
ดำน้ำเหรอคะมีที่ตกปลา
สกูบ้าตกปลา อืม มีที่ดูวิวด้านหน้านะครับ มีห้องน้ำไหม
อ๋อมันเป็นยูเนสโก Global Park เลยนะ
อ๋อ Welcome to Welcome to Izu Peninsula UNESCO Global Geopark
เฮ้ยอันเนี้ยน่าสนใจ
อ๋อมีหลายที่ใช่ไหมอ๋อ
เอ้า
ที่ที่เราเห็นนี่ใช่ไหม ที่เราเห็นตรงนั้น
โวคาโน่เหรอคะ
<laughs> ใช่ไหม
อุ้ยพี่ออมมี
อืม kawazu
นี่ไงมันเป็นแลนด์มาร์คที่รัก
Seven Four
หนึ่งใช่ไหมมิดอะไรเนี่ยมันจะอยู่ตรงไหนตรงไหนอะไรเงี้ย
อืม อ๋อ อ๋อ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 เราอยู่นี่
รอบหน้าเรามาเก็บไหม
อิซูจิโอซิอ๋อนี่ไงปวดปวดขี้อ่าห้องน้ำอยู่นี่เจอแล้ว นี่คือประภาคารนะครับ อยู่ด้านบน แต่ว่าเราจะไปทางซ้ายใช่ไหม เพราะว่าเราจะไปทางไหนวะ
ดี
สะพาน เออมีทางแคบๆตรงนี้ฮะเออเราจะไปดูกัน ว่า เขาเรียกว่าคาโดวากิ Cape Suspension Bridge นะครับว่ามันจะเป็นยังไงมาดูกันครับทุกคน
ทาดาตือตือ
ตืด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 ตื ดฮะ
อุ้ยเสียงน้องอะไรเนี่ย
ไดโนเสาร์
ขออนุญาต
ไคจูไคจูโอ้สวยไหม อู้ อู้ โห
เลย ถือก็ถือ
อู้ อู้ <laughs>
โอ้ยสวยมากเลยที่เรา
อ๋อ ตรงนู้นคือที่เรา
ที่เราถ่ายมา
มานะครับ
ไปแล้ว
อ๋อดูมันเซาะเข้าไปเซาะเข้าไปที่รักดูเป็นรูเลย
อ่า
รูเยอะเริบอยู่ ใช้เวลากี่พันปีครับเนี่ย <laughs> สะพานโยก รับรู้ถึงสะพานโยกเป็นความแบบ น้ำทะเลสีสดใส สวยงามมากครับ โอ้ยมีคนแต่งเพลงอ่ะที่รัก นี่ค่ะ ด้านหลังเขามีโน้ต เป็นเพลงด้วยนะ
เป็นโน้ตแถมแถมเอ๊ะถ่ายให้พี่มี่แล้วให้พี่มี่มาเล่นให้ฟังดีกว่า
<laughs> สวยงามมากครับ โอ้มีทางเดินลงไปอีกอ่ะ อ๋อ กายักษ์ มีคนตกปลาด้วยที่รัก มีคนมาตกปลาด้วยครับ เห็นไหมไกลๆนู่น เขียวๆลงไปไงไม่รู้น่ะ ลงไปยังไงครับคุณลุง ทางเดินลงครับ เออก็ไม่เอาขาตั้งกล้องมา ก็จะถ่ายให้ที่รัก กอดเอว
อืมถ่าย
ได้
ใช่ เอ๊ะได้ค่ะ
ได้ไหม
ถ้าไม่แอบมาเมื่อกี้เลย
นะ ฟ้าหลังฝนอันนั้นไม่รู้ภูเขาอะไร เกาะหรือเปล่าเกาะ
ผู้ชายเขาหล่อมากเลย
อืม อืมน่ารักจัง โอ้โห มันคืออะไรอะที่รักมีคนขาตึงแล้วหนึ่ง โอ้ ต้มไข่เหรอ kawazu
ถูก
โอ้ยอันนี้ใหญ่กว่าอีก
โอ
อืม
้
โอ้ โอ้ อันนี้คือแบบโบราณเลยนะเนี่ย
น่าจะ
เออดูเขาต้มไข่กันไปดูซิไปดูซิไปดูซิ
ใช่ต้มไข่
อ่าต้มไข่เด้อ
<chuckles> โอเค
โอ้
คือมากินนั่นเอง
คือไข่ต้ม
ถ่ายรูปเห็นไหมถ่ายรูปก็กลับไป
ถ่ายรูป โอ้ เมื่อกี้มีสาวนะครับไปคุยนะฮะเรื่อง
ออน <laughs>
ว่าจอดรถ
จะบอกเรา
เออเท่าไหร่เขาว่าไงนะฮะ
จ่ายค่าที่ไปเขาบอกว่าวันนี้จอดฟรีนะคะ
อ่า
เพราะว่ามันเป็นอ่า เหมือนเป็นวันสุดท้าย festival ของ kawazu
อ่า
ที่มีนี่นะคะเขาเลยให้จอดฟรีแต่ตอนนี้เรามาเจอต้นไม้ที่สวยมากเลย oh my god my god
อ่า โอ้
โอ้ยนี่รัก
โอ้โหนี่ที่นี่คือตรงที่จอดรถเรานะเนี่ย
ที่จอดรถนะคะ
โอ้โห สวยไหมฮะ ชมพูมากเลย
สวยมากเลย
sakura
เหรอ
ใช่ครับ อืมเขาบอกว่าในช่วง festival นี้นะฮะจะเปิดไฟประดับต้น sakura ตอนหกโมงเย็นถึงสามทุ่มอ่าต้นนี้ ใหญ่ๆเลย อ่าสวยมากเลยครับ อืม
เอ๊ะ แต่ว่าอันนี้คือค่ะ
อืมครับให้มันจบในอันเดียวไปเลย
<laughs> สุดยอดเลย เดี๋ยวอันไหนชมพูเยอะๆเดี๋ยวค่อยถ่ายเป็นรูปเขาให้เขากล้องเขาเป็นถ่าย
นี่นะครับ อ่า ที่เราก็เก็บพอดทงพอดเทสอ๋อดู มันดอกกำลังร่วง ปลิวลงมาสวยงามเลย สะพานไหนอะ
ดู เดี๋ยวน่าจะสะพานไม่ใช่สะพานนู้น
ไม่ไม่ใช่สะพานนี้ใช่ไหม ไหนฮะดูหน่อย
นี่ไงไม่เห็นไงไม่เห็นเรา
อ๋อสวยมากเลย ที่ร้านมีของกินด้วยนะ อ๋ออ๋อ อ๋อมีไก่ไก่ ขนม อ๋อโอ้ดูสิ
อยากเป็นอย่างนี้อ๋อ
เดี๋ยวรอน้องฟิวเยอะ โอ้โหต้นนี้สวยมากเลย
อืมตรงนี้สวย
ได้กลิ่นอ่ะ
โอเค อ๋อนี่ตรงนี้สวย
อืม สวยครับ นี่คือ ลมพัด sakura มาร่วงหมดเลยนะ น่ากินจะมีร้านขายของนะ
อ๋อมีน้องหมี อ่าฮะ
มีต้น sakura น้อย
จริงๆถ่ายเราถ่ายเหมือนฮอตเทจเราเขาเรียกว่าอะไรอ่ะเราเดินจูงกันไปเรื่อยๆ
อ่าได้ครับ ขายไอติมเนี่ยเหรอ ใช่ปะ อืม มีไก่พันใหญ่ ที่เราขายของ อืม กินอะไรนะ こんにちは อืม ร้านมันคนเยอะ
มันวะมันวะ
เฮ้ยอะไรนะ
มันไหม
ไม่ใช่ไม่ใช่มัน ทำไมคนเยอะจัง
ฮะ โอ้ยมีชมพู
อ่า โอ้โหแป๊บเดียวจะเที่ยงแล้วเหรอเนี่ย
ใช่ค่ะอ่ะ
เพลินเลยนะ อืม สวยนะ เต็มอิ่มไหม
อิ่มมากเลยค่ะ
ตอนนี้เรามากิน oyster หรือ grilled oyster เขาบอกว่ารอห้านาทีนะ เราสั่งไปสองอย่างโหดู ตัวใหญ่มากเลยที่รักเท่ามือเลยอะลองดูฮะว่าจะเป็นยังไง มันมีเช็คอุณหภูมินะ
อืม
ว่าได้หรือยัง เช็คอุณหภูมิโอ้
ได้แล้ว
ใกล้ๆ โอ้ โอ้
はい、お待たせしました。
อ่า
はい、どうもありがとうございます。
はい、ありがとうございます。
อ่ะชิมไหม
ชิมครับ
ว่ารสชาติจะเป็นยังไง
มุ้ย
อ่ะกินให้ดูหน่อย เขาเรียกอะไรคากิอะไรสักอย่าง
ไข่
อืม
อืม
เป็นไงฮะ อร่อยเลย เออ
อร่อยมาก
รสชาติเป็นไง
รสชาติ ยังเค็มนิดนึงก็เป็นหอยแบบ
อ่า
หอยย่างแต่มันนุ่มอ่ะ
อืม
อืมเขาว่าอุณหภูมิมันพอเหมาะมากที่เขาว่าอืม
โอเค
เดี๋ยวให้ที่รักกินไหม
รสชาติ หอยนะครับมันชิมหอย kawazu นะ
กินหมดไปแล้วนะ
ว่าจะเป็นยังไงครับ อิตาลาคิมาส
เบิ่มเบิ่ม
อือหือมีความฉ่ำ
ใช่
น้ำเยอะเออ
อืม
น้ำเต็ม มีหนุบหนุบนุ่มๆอืม
เค็มๆเปรี้ยว
ก็เค็มๆก็ยังบีบ ใส่มะนาวเพิ่มอีกจะ เยี่ยม น้ำจิ้มซีฟู้ดเนาะ อร่อยฮะ ร้านนี้เด้อ มา kawazu เหมาะกับบรรยากาศหน่อยเลยโอ้โห โอ้สวยนะตรงนี้ นี่มีสะพานด้วยนะอยากถ่ายตรงนี้
ตรงไหน
ถ่ายตรงนี้ หลังจากที่เราเดินลงจากสะพานแดงนะ
ก็เห็นเป็นอุโมงค์ด้วยนะ
อ่าอุโมงค์อุโมงค์ เดี๋ยวเราไปเดินตรงทางนั้นได้ไหม
นะคะ
ทางรถไฟ
อ่า
อ่ะมาสรุปกันค่ะวันนี้ เป็นยังไงบ้างครับกันกับ การมาดู sakura ที่ kawazu
ก็ ก็ได้อยู่นะ ก็ได้อยู่นะคะเพราะว่าเจอต้นที่มันสวยๆเนี่ยอันนี้ก็ยังชมพูชมพูอยู่แล้วก็มีเขียวๆเปล่าแต่ถ่ายรูปมามันอาจจะไม่ได้ชมพูแบบมากไงอืม
อ่า คือ full bloom เขาน่าจะ full bloom มากี่อาทิตย์แล้วนะสองเอออาทิตย์หนึ่งนะ
สองอาทิตย์อาทิตย์ที่แล้ว
สองอาทิตย์ อืม
คืองาน festival อะหมดเมื่อวาน
เออเมื่อวานเราก็เลยได้จอดรถฟรี
ใช่
วันนี้
วันนี้จอดรถฟรีค่ะไม่งั้นต้องเสียพันเยน
อ่า ใช่
วันนี้
เดินมาไกลมากแต่ลืมจับระยะไม่รู้ว่ากี่กิโลเนาะจากที่เราจอดรถ
น่าจะ น่าจะโลนิด
เรามาถึงปากปากน้ำนะเรียกปากน้ำหน้าทะเล
ๆตรงทะเลเอยสะพานแดง
สะพานแดงใช่ ซึ่งด้านหลังเราตรงนั้นเป็นสถานีรถไฟนะครับจะมีรถไฟผ่าน อยู่ตลอด
สวยมากเลยเนี่ยต้องมาเห็นของจริงนะคะเพราะว่าในรูปมันอาจจะไม่
อืม อ่า
คืออันเนี้ยมันก็ชมพูสดเนาะโอ้โหแววแวว
สังเกตตรงนี้มันเป็นทาง ที่ไม่ใช่ทางหลักนะฮะทางหลักจะอยู่ด้านหลังของเรา จะเป็นอุโมงค์ยาวไปเลยคิดดูว่าถ้าเกิด full bloom อ่ะ
มันจะสวยขนาดไหน
จะชมพูขนาดไหนเออ
อ่า
แต่ตรงนี้ก็ได้บรรยากาศอีกแบบเนาะพื้นมันก็จะ เป็นสีชมพูไปด้วย
เนี่ย
ต้องบอกว่าจริงๆแล้วระหว่างทางมาดี
ดีมากต้องถ้าถ้าขับรถเอ้ยแต่นั่งรถไฟก็อาจจะเห็นก็ได้เนาะ
ครับเพราะว่า คือมันได้ทั้งคู่
อืม
เราว่าได้ทั้งคู่นั่งรถไฟเพราะว่าดูใน map ก็ก็เห็นแต่ว่าต้องดูเวลาดีๆในการในการเดินทาง ตอนเมื่อวานที่เราเดินทางมามันก็สวยนะ <laughs> แต่คือมันมืดแล้วฝนตกมากตอนเช้าเราเห็นแบบวิวสวยมากเลยระหว่างทางขับรถมาเรื่อยๆจากจากอิสึนะฮะ
ขอยืดขาแป๊บนึง
คือเมื่อวานน่ะเรา เราเดินทางจากโตเกียวมาที่ ไอสึอืมอิสึเนาะเพราะว่าจะไปดู Illumination
อืม
ที่แกนพา ก็กว่าจะถึงเนาะสองทุ่ม เนาะสองทุ่มแล้วก็ออกไปถึงที่ขายตั๋วเขาบอกว่าเหลือ <laughs> เวลาอีกไม่เยอะนะสามทุ่มครึ่งเขาจะปิดแล้วฝนตกด้วยยังอยากจะเข้าไหมเขายังอยากเข้าก็เลยเข้าไป
เราเองเข้าไป
อืมเข้าไปก็สวยดีฮะแบบไม่มีคนเลยอืมแล้วก็ตื่นเช้ามาเออเข้าที่พักเข้าที่พักก็ไปอาบน้ำห้องน้ำเป็นห้องน้ำรวมอ่าเป็นออนเซ็นแยกชายหญิง
มีออนเซ็น
<laughs> ตื่นเช้ามาน่ารักมากเขามีแบบอาหารเช้าใส่ตะกร้ามาไว้ให้เราเลยถือว่าประทับใจครับกับการเดินทางมาที่นี่
อาหารเช้า โอ้ยไม่รู้จัก
ชอบฟรีอะเด้อเราเนี่ย
ไม่รู้จักเลย